เอฟ ซีทุกท่านนะคะ
สุภาลงกรณ์ในโอกาสที่ได้ชื่นชมหลายครั้ง
มาคู่มือจ้ะ
จึงขอเอวังไว้จำใจสากรสัพพะพรวันให้สมใจเจ้าสุประการเด้อพี่น้องอายุวันโนสุขังพลังสา
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สวัสดีเอฟ ซีทุกท่านนะคะใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ธุเป่าปังปังดังดังและรวยสาธ
ยินดีต้อนรับุนะคะกับช่องเจ๊ตังคนภูไทย
สาธุสาธุ
channel นะคะสำหรับตัวเลขของ อาจารย์นะคะ
ขนาดกูบ่ได้
ใครที่เข้ามาวันนี้นะคะ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์นะคะ แปดศูนย์ แปดเจ็ด แปดสี่ แปดหนึ่งนะคะแปดหนึ่งเจ็ด แปดเจ็ดสี่ แล้วก็แปดหนึ่งสี่นะคะ อ่าเดี๋ยววันนี้จะเอาแนวทางของฮานอยให้นะคะ พี่น้อง
มันมักลักหา
อันนี้แนวทางนะคะสำหรับใครอยากได้ตัวเลขแนวทางฮานอยนะคะ
มันบ่แสวง
นี่เด้อพี่น้อง
หาบุญหาโชคมันไปหาหลักมันไปหา โอ้ย มันมาหามันน้ำยังสี่แสดง
คนหลายหลาย
เจ้าว่าให้ไผเนี่ย เนี่ย
คนเยอะมากค่ะ
เจ้าเก๋ให้ไผ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม
เราว่าเขาหกหมูเราโตปะ
เอ้ยพี่น้องเดี๋ยวเด้อตั้งกล้องอยู่ไหมค่ะ ตั้งกล้องอยู่นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปข้างในแต่ว่า เดี๋ยวเสียบแบตไว้ก่อน จะแบตเปิดเนาะ
ตัวเนี้ยตัวหน่อยถ่ายรูป อบตถ่ายรูปให้ น้าอ้วนๆเลย เอานายไปถ่าย ลูกทางเจ้า เอ้าเอาหน่อยมาไล่สุดละเดียว งานหยังสวดพะนะว่าไม่ยอมว่างานหยังสวดพะนะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง ชาร์จแบตจักหน่อยกัน ไปเลย ไม่เห็นใจละบัดนี้ ยังบ่ทันได้เข้าไปข้างในพี่น้องเขาจะเจ้าเจ้าแถวกันให้ยังวะนี่
ได้ละน้องกันไปได้ละ
อ่า
อัน
ดูดู บัดนี้คือข้างหลังนะคะท่านผู้ชม
เขาทำแล้วก็โชคดีท่านตัว
สวัสดีนะคะ ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ ช่องเจ๊ตังคนภูไทยนะคะ ป้าพี่น้อง คนจะได้มาหลายคักหลายแน่จ้ะ พากันเลี้ยงแถวให้ยังจ้านี่
เรียงแถวกินลงทานจ้า
ฮะ โอ้เรียงแถวนะคะ โรงทานนะคะ วันนี้ใครเดินทางมา ก็เอาบ่แม่นสาวหมอลำบ่นี่ แม่นบ่สวัสดีค่ะแม่นอยู่บ่
จ้าสวัสดีค่ะ บอจ้า
โอ้บ่แม่น
หนูมาดู มาทุกรอบเลย
มาทุกรอบเลย
หลายรอบแล้วจ้า
ถูกถูกทุกรอบป่ะจ้า
จ้าถูกทุกรอบทุกงวดเลย
โอ้ถูกหลายปานใดเนาะ
บ่ถูกจ้างวดศูนย์ วิ่งศูนย์ละ
บ่ถูกแต่ซื้ออะไรก็ได้ให้มีศูนย์นะบ่
จ้านั่นแหละบ่ถูกนอกนั้นหนูตามมาตั้งแต่โควิดอะหนูตามมาตลอด
อ๋อ ฮะนอกนั้นถูกตลอด
จ้าถูกทุกงวดเลยแต่
ถูก จ้าแม่นเจตังคนผู้ไทย ค่ะวันนี้เด้
ค่ะ
วันนี้เด้จ้า
เมื่อนี้ก็ก็ก็ได้รับหมื่นขึ้นตลอดอะค่ะ
โอ้จักงวดแล้วจักงวดแล้ว
ค่ะ ก็ได้มาตลอดเว้นเว้นตั้งงวดศูนย์นะที่ว่าได้ได้ทุกงวด
อืมมักตัวใดงวดนี้
ฮะ งวดนี้บอกหนูมาแปดสี่
งวดนี้ชอบตัวไหน แปดสี่
จ้า
อ๋อจ้ะ อ่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ โอ้พี่น้องเดินทางมา เยอะแยะนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะท่านผู้ชมโรงทานเป็นว่าจ้ะ
เจ้าแยกมาทั้งหนาแม่น
โอ้ผู้ใดเจ้าของ
ข้าวค่ะ
สวัสดีค่ะนี่ว่าค่ะเจ้าของโรงทานมาจ้ะ
จ้า
อ๋อคุณนายนะคะ วันนี้ใส่ชุดเขียวเหนียวซับมาเลยนะคะ คุณนายเพิ่นมาแต่ใส่นอจ้ะ
ใจจ้า
นะคะ
เขาเสมอเด้
ครับคุณนายขายดีนะคะเมื่อนี้
ขายดีขายดีจ้า
ค่ะ
ทำด้วยใจค่ะ
เอาเลยค่ะ อยากจะชิมอยู่แค่นี้ก็อิ่มใจแล้ว สวัสดีค่ะโอ้ขออนุญาตยืนจักหน่อยเด้อ อยากทายเจเพิ่นจักหน่อยคือเพิ่นใจบุญนะคะเนาะ วันนี้มีโรงทานมีอะไรบ้างคะเจ๊
มีไข่พะโล้พะแนงไก่
ค่ะ
ขนมจีน
ค่ะ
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 แล้วก็มันแก้ว
ค่ะ
มาจากบรบือจ้า
เจมาจากบอระบือ โอ้พี่น้องเขาจะได้บุญหลายพี่น้องค่ะ
จ้านี่แหละพี่น้องเฮ็ดน้ำกันนะนี่แหละจ้า
แสดงว่ามาเฮ็ดโรงทานตลอดนะคะเจ๊
จ้ารอบที่แล้วทำก๋วยเตี๋ยวค่ะ
อ๋อรอบที่แล้วก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ ปกติเจ๊ขายของน้ำอยู่บ่คะ ได้ขายน้ำบ่
ไม่ค่ะไม่ค่ะทำโรงทานอย่างเดียวค่ะ
ขายของจ้าทำโรงทาน
อ๋อเหรอทำไมมันทำไมมันหอมหอมนั่นแหม่ หอมมาก
เอกเลยจ้ะแต่ไม่เคยขายของ
ทางนี้ก็ อาหารหอมมากค่ะ แมน
ตักจะเดี๋ยวใช่ไปตักให้เรา แม่แม่จ๋าแม่
ได้นี่ค่ะแม่อ๋อทางนี้ทางนี้
เอาไปเอาทั้ง
อ่า
ไม่ได้
โอเคโอเค
ให้เด็กให้เด็ก
พี่น้องไปข้างนอกกัน สวัสดีค่ะแล้ว รัชนีใส่เสื้อสีเขียวเหนียวซับ
ไข่อะไรก็พีนธรรมดา
อ๋อจ้าจ้าขอบคุณมากฝากบอก ผู้ให้ด้วยขอบคุณหลายๆ อ่ะพี่น้องคะดูดูดู ดูบรรยากาศนะคะท่านผู้ชม ค่ะ พี่น้องวันนี้นะคะ ลอตเตอรี่ก็สีเขียวเหนียวซะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับเจ๊
อ่ะพี่น้องดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศด้วยกัน เบิ่งเอาเบิ่งเอา
แปดหนึ่งหนึ่งแปดครับ
แปดหนึ่งหนึ่งแปดใครอยากได้มาจับมาจองเลยนะคะ
สามตัวตรงก็มี สามตัวตรงแปดหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งสี่ครับ
เน็ตรุดพี่น้องสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้พี่น้อง วันนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ใส่เสื้อสีเขียวเลยเนาะ
สวยไหมครับเจ๊
สีเขียวสวัสดีค่ะ สีเขียวเหนียวซับพี่น้องนะคะพวกใครที่อยากจะได้เสื้อสีเขียวนะคะก็รีบจับ
วันนี้หมดแล้วครับสีเขียวหมดแล้ว
อ๋อต้องรีบจองไว้
ต้องรีบจอง
แต่วันนี้ไม่มีแล้วเนาะ ถ้าใครอยากได้ต้องจองไว้ก่อนนะคะท่านผู้ชม โอ้ยเบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ คนหลายตอนนี้กำลังเรียงคิวนะคะ
ปากทางออกนี่นะ
เรียงคิวเรียงคิวนะคะ
ซ้ายมือนะครับเข้าไหว้ด้านซ้ายมือ
แปดหนึ่งแปดสองค่ะรับโชคได้ค่ะ
ลอตเตอรี่เป็นแถวเลยพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตเข้าไปข้างในก่อนนะคะ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะท่านผู้ชม นะคะ อืม คนหลายอีหลีพี่น้องคะ ดูดูดู เบิ่งเอาเบิ่งเอา อืมหลายคนเดินทางมาข้างนอกก็หลายข้างในก็หลายพี่น้อง พากันมาทุกทั่วสารทิศเลย ไปก็ได้นะคะ อ่าสวัสดีทุกท่านนะคะใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เอาไปทางใดดีแล้วแม่ ไปทางใดก็ค่อยๆย่างพี่น้อง ย่านลมเนาะค่ะเนาะ อ่ะ อ่ะเบิ่งแบบสดๆกันไปเลยเด้อพี่น้องเด้อมานี่เด้อ อ่ะ เห็นบ่เห็นบ่เอาเห็น <laughs> อ่ะ โอ้ใส่เสื้อคำชะโนดมาแต่ใส่นอกค่ะสวัสดีค่ะ ฮะ หนองบัวลำพูอย่าคือว่าเคยมาอยู่ทีมนี่เนาะ
เคยมาอยู่ค่ะ
แม่นบ่ เคยมาอยู่นะคะ คนหลายคนหลายพี่น้อง บรรยากาศสดๆนะคะ ได้มองเลยวันนี้ ได้มองลีแล้ว
แม่อย่างตัว
นะคะ อ่ะดูบรรยากาศตรงนี้ก่อนนะคะ คนเยอะมากค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนเนาะ ขอตั้งกล้องก่อนเด้อพี่น้อง เจ๊ตังคนผู้ไทยแม่ หามุมก่อน อ่า ไอ้ยังแม่
ว่ากลางกานั่งลงอยู่
แม่ที่นั่งนี่บ่ ตั้งกล้องแล้ว ตั้งกล้องกันพี่น้องแป๊บนึง โอ เอฟ ซี มาเยอะเลย อาสวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทางเพจทางช่องนะคะ สวัสดีคุณ หนูกันคุณดวงพรคุณถุงเงินคุณจุรา จุรารัตน์นะคะ คุณณัฐ พลนะคะ คุณวลัยพรนะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับตัวเลขของแอดมินนะคะ ส่งเข้าไปในกลุ่มแล้วนะคะ กำลังกำลังเบิงแห่กองยาว แม่นบ่จ้า แห่กองยาวอยู่ใสอยู่พุ่นว่าเพิ่นแห่มาแล้วบ่ ยังไม่ถึงเวลานะบ่ายสามพอดี อ๋อยิ่งทานยิ่งรวยนะคะ อืมขอบคุณนะคะ ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์ค่ะ อืมคนเยอะมาก เฝ้าอาจารย์มากี่โมงอาจารย์มาบ่ายสามอยู่แล้วค่ะ วันนี้อาจารย์มาบ่ายสามมาถึงก็ คือน่าจะเป็นช่วงที่แห่กองยาวหลังจากแห่กองยาวเสร็จแล้วอาจารย์ถึงจะถ่ายรูปนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ คนเยอะคนเยอะ ให้ดูบรรยากาศคนก่อนนะคะ อ่าสวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านค่ะนะคะ สวัสดีทางเพจทางช่องนะคะ ฝากเข้าไปติดตามทางเอ่อ เพจ แนวทางโชคลาภให้หน่อยนะคะสำหรับท่านไหนที่เข้ามานะคะ ใครที่เข้ามาติดตามนะคะ ก็ไปติดตามได้ทางเพจแนวทางโชคลาภนะคะเอ่อเพจ ว้าวลูกละ <laughs> คือพญาตกล่องแม่ละลูก แม่สิได้ไล่สด <laughs> อ่านะคะ อ่านะคะท่านผู้ชมเนาะ อ่าโอเคนะคะโอเค อ่าใครเข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะก็สำหรับตัวเลขของอาจารย์นะคะ งวดนี้นะคะซื้ออะไรก็ได้ให้มีแปดนะคะ สำหรับตัวเลขของอาจารย์ซื้ออะไรก็ได้ให้มีแปดแปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดสี่ แล้วก็แปดศูนย์ แปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดสี่แล้วก็แปดศูนย์นะคะท่านผู้ชมสามตัวมันก็จะมีแปดหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งสี่ แล้วก็แปดเจ็ดสี่นะคะส่วนเลขทูบนะคะท่านผู้ชมก็ให้รอ รอในวันที่ เอ่อก่อนหวยออกนะคะหนึ่งวันนะคะอาจารย์จะปล่อยตัวเลขประมาณสี่ทุ่มนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องนะคะเจ๊ตังคนภูไทย เจ๊ตังพารวยนะคะ อ่าพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะ เฮงๆรวยๆค่ะเดี๋ยวรอติดตามในคลิปต่อไปนะคะจะเป็นคลิป แห่กองยาวเด้อพี่น้องค่ะนะคะอ่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์สวัสดีค่ะ